ไปไปส่วนคุณเชนส่วน ซ้ายกับลุงลุ่มไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนแน่ไม่ร้อนแน่ยิงอีกอย่างเรียบร้อยโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาแล้วชิง supporter นะฮะทุกคน เอาเลยไหม เอาเลยไหมทุกคนคู่ชิงนะฮะนี่ มาทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวย่อก่อนย่อก่อน นี่นะครับคู่ชิงของรายการ supporter นะครับประจำเดือนกรกฎาคมเดือนที่ผ่านมานะ ตอนนี้ใครที่เป็น support ผมรับรอบใหม่เลยนะ ใครที่เป็น support ตอนนี้ผมรับรอบใหม่เลยนะมาทุกคนรอดูนะผมนี่โอ้ยดู rank คุณเชนก่อนเอ้ย พันห้าครับผม rank พันห้านะ
สวัสดีครับจารย์
พันห้าพี่ว่าไงทุกคนพันห้าพี่ว่าไง พันห้าพี่ว่าไง ไปกันเลยครับผม มา ดูนะผมคู่ชิงนะฮะ โอ้ยต้องคนแรกนะสองครับผมเล่นแผนสี่สองสองนะสี่สี่สองเออสี่สี่สองสิบนาทีต่อเวลาจุดโทษทุกคนนะ สิบนาทีต่อเวลาจุดโทษด้วยนะคู่นี้นะฮะ สิบสองคนมีพี่ด้วยใช่มีพี่เอ็ดดี้ด้วยครับผม <laughs> ใช่พี่เอ็ดดี้พี่เอ็ดดี้กด sub คนแรกไงคนกด sub ตามมาเต็มเลย <laughs> พี่เอ็ดดี้เปิดไงเปิดเปิดสวยอันนี้เรามาดูแผนก่อนนะฮะแผนของ ของของน้องสองนะสองสามสี่นะคนด้านคนด้านซ้ายจะขับ sniper นะทุกคนคนด้านซ้ายนะอันนี้แผนนะฮะคนด้านซ้ายเนาะเป็นแผนสี่สี่สองนะทุกคนแผนสี่สี่สองนะฮะ นี่ทุกคนดูกันนะสี่สี่สองคลาสสิกเฮ้ยเฮ้ยคุณเชนนี่สับขาหลอกเฮ้ยไม่ สับขาหลอกว่ะเฮ้ยคุณเชนเล่นทีมนี้จริงดิเออลืมบอกนี่ค่าพลัง สี่พันห้าร้อย ทุกคนนะ ลืมบอกนี่ค่าพลัง สี่พันห้าร้อย นะฮะ สี่พันห้าร้อย นะ ไม่จำกัดนักเตะนะแต่ว่าค่าพลังจำกัด สี่พันห้าร้อย เฮ้ยคุณเชนใจทีมนั้นจริงดิเฮ้ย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 เดี๋ยวขอดูอีกรอบ เฮ้ยทีมคุณเชน <laughs> อันนี้อยู่ในตัวจริงไอ้ตัว ไม่ได้เปลี่ยนตัวจริงมาแน่เลย หมกหมก <laughs> คุณเชนหมกใช่ไหม <laughs> อันนี้คือสี่สามหนึ่งสองนะแผนคุณเชนด้านขวามือนะ <laughs> คุณเชนบอกหมกไว้ก่อนไม่บอกแอบแอบ <laughs> ทุกคนตอนนี้ปิดทายไปแล้วนะตอนแรกผมให้ทายทายทายผลตั้งแต่เมื่อวานเลยนะทายผลตั้งแต่เมื่อวานเลยนะตอนนี้คือปิดไปแล้วนะ สวัสดีสวัสดีคุณนวพลนะสวัสดีคุณนวพลขอบคุณยี่สิบดวงเลยนะ เฮ้ย จะเป็นยังไงทุกคนเรามาดูกันนะครับผมคู่ชิง supporter นะครับผม ขอบคุณคุณนวพลยี่สิบดวงนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยเชลซีเท่าไหร่แล้วเชลซีเจอนอนอ่ะ ให้ทายไว้เมื่อวานของ support ไอ้ของ support อ่ะ เออทุกคนมาครับผมนี่ ตามในรูปเลยนะคนซ้ายก็คือซ้ายมือเลย คนขวาก็คือขวามือเฮ้ยนี่ไงคุณเชนหมก <laughs> คุณเชนหมกว่ะ <laughs> เฮ้ยเอาจะเอาเอารูปไว้ตรงไหนดีวะทุกคนอยากเอารูปไว้ด้วย นี่โอเคอย่างนี้นะอยู่อยู่ตรงมุมไหม โอเคคน เสื้อขาวคุณคุณน้องสองนะฮะโอ้ย โอ้ยขึ้นนำแล้วคนนำไว้จัด เชลซีนำสองหนึ่ง อันนี้คือเสื้อขาวคือ น้องสองจากขับสไนเปอร์หรือว่าทริปเปิลนะฮะ ทริปเปิลเอสนะฮะ จากขับสไนเปอร์นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ทุกคนโอ้โหไวจัดเสื้อแดงคุณเชนนะจากขับอะคาเดมี่นะดูวันทู โอ้โหนำโคตรไวสองนาทีก็มาแล้วทุกคน โอ้โหดู รัดฟอร์ดคู่กับลุงลุมนะฮะ อืมนิดเดียวอันนี้ยังจังหวะบางทีแบบผมก็เป็นด้วยจังหวะแบบเริ่มเกมเนี่ยบางทีตั้งตั้งตัวไม่ทันกันคน สองสไนเปอร์โคตรสุด รัดฟอร์ดนะผมคุณเชนอันนี้คุณเชนขวามือนะฮะเสื้อแดงนะคุณเชนนะฮะ รัดฟอร์ดส่งให้ลุงลุมหน้าคู่รัดฟอร์ดลุงลุมเหมือนกันทุกคนหน้าคู่เหมือนกันเลยนะรัดฟอร์ดกับลุงลุมนะรายการ เบคแฮมครับผมเบคแฮม นะครับผมขอไปก่อนขอไปก่อน วีเอล่า ขอบคุณยี่สิบดวงนะอ่านว่าอะไรวะทุกคนพา พาพาดุพานุกิจใช่ไหมพาพาดุงกิจเออพาดุงกิจ ขอบคุณคุณพาดุงกิจยี่สิบดวงนะรัดฟอร์ดลุงลุมรัดฟอร์ด double touch รัดฟอร์ด double touch ครับทุกคนนิดนึงเฉียดนิดนึงทุกคนนะ มาแล้วครับทำงานส่งครูอยู่ใช่ไหม ขอบคุณสิบห้าดวงนะวันนี้ขอสักเที่ยงคืนครึ่งนะครับจัดไปครับผม
วันนี้ขอสักเที่ยงคืนครึ่งนะครับจารย์
จัดไปครับผม วันนี้หนึ่งพันสามร้อยคนนะวันนี้หนึ่งพันสามร้อยคนอันนี้บอกอีกทีนะทุกคนวันนี้หนึ่งพันสามร้อยสามสามร้อยคนฮะ พรุ่งนี้สอบขอกำลังใจหนะครับขอแบบ
พรุ่งนี้สอบขอกำลังใจหน่อยครับจารย์
ขอให้แบบลอกเพื่อนได้แล้วกันนะเออแต่มันเรียนออนไลน์นี่หว่านะมันลอกไม่ได้ดิเมื่อก่อนตอนพี่เรียนนะ ไม่ไม่ต้องทำอะไรหนังสือไม่อ่านแม่งรอลอกกับเพื่อน <laughs> ขอแบบอ่านอ่านถ้าเกิดอ่านหนังสือแม่งทำได้อยู่แล้วถ้าเราอ่านเยอะๆเนาะ สู้ๆผมตั้งใจครับผม คุณเชนนะรัดไอ้โยนครับ มาคันรัดฟอร์ดซับเรียบร้อย โกปัดไปนิดนึงทุกคนปีได้เช็คหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ลุงลุมรัดฟอร์ดสับไปรัดฟอร์ดโอ้โหปีเตอร์เช็คจริงด้วยทุกคนปีเตอร์เช็คจริงด้วย อันนี้ใครเพิ่งมาวันนี้หนึ่งพันสามร้อยคนนะใครเพิ่งมานี่คือเป็นรายการแข่งนัดชิงของ SUPPORTER นะฮะ เดี๋ยวใครทุกคนเดี๋ยวใครชนะได้แชมป์เดี๋ยวผมจะเชิญเชิญมาเชิญมาใน stream ด้วยนะฮะ เดี๋ยววัน เดี๋ยวผมจะเชิญมาในใน stream นะทุกคนนะใครที่ได้แชมป์นะ อันนี้คุณคุณสองนะอยู่ซ้ายมือจากขับสไนเปอร์นำไปอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เจอกับคุณเชนนะฮะหรือว่าหิวตีนนะฮะจาก Academy Thailand นะ <laughs> คาฟูครับผม ไหลกัดหลังในกัดแทงไหมครับผม วันทูหรือเปล่าวันทูวันทู เวลาสอดขึ้นมาผมติดยอนครับผมไหลกัดแบ็คแฮม เวลาวิ่งวิ่งอย่างครับผมติดวิเอล่าเหมือนกันนะผม คาร์ลอส ลงไปหน้าผม อันนี้เสียผมเสียเสียอันนี้เล่นเกมไปนิดนึงฮะ แคมเบลครับผมรัดฟอร์ดเอ้ยคาร์ลอสรัดฟอร์ดมาอะไรวะเพิ่งเริ่ม stream อย่าล้วน โอ้โห ขนาดเพิ่งเริ่ม stream แม่งยังแบบเหวอเลยผม ลุงลุงครับผม อันนี้เป็นหน้าคู่ทั้งสองคนนะฮะ หน้าคู่ทั้งสองคนนะ แฟฟอร์ดครับผม ลุงลุง one two ครับผม one two หรือเปล่า one two กันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเติมแล้วคาร์ลอสแทงครับ โอ้โหติด โอ้ยเสื้อ เสื้อแดงโคตรเยอะเลยทุกคนยืนกันโคตรเยอะเลย สองสองนะครับเชลซีนอนใช่ไหม พี่ชายผมเอาเรื่องวันนี้ต้องท็อปด้วยนะวันนี้คนอีกรอบนะวันนี้คนอีกรอบใครมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จานจานเรียนได้ที่เท่าไหร่ครับ อย่าสืบเลยทุกคนอย่าไปถามเลยตรงนี้ คาร์ลอสเปิดมาเสาสองผ่านไปนิดนึง ลองแชมป์ไม่เอาเหรอครับ เฮ้ยยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ เดี๋ยวว่าที่หนึ่งเชิญมาแน่คนเดี๋ยวที่หนึ่งเชิญมาโปรโมทใน stream อีกรอบนะอันนี้เป็นรายการ support นะใครจะกด support กดได้นะทุกคนตอนนี้ใครจะกดใครยังไม่ได้กดกดได้นะ ตอนนี้กำลังรับแข่งรอบใหม่อยู่นะของ support นะ เทปสองของจริง เฮ้ยขับสไนขับ sniper มาเต็ม คุณเชนต้องคุณเชนต้องไปต้องไปเชิญขับ academy มาบ้างคุณเชน ขับ sniper มาลุมแล้วตอนนี้เนี่ย ขับ sniper มาเต็มเลยทุกคน เบคแฮมครับผมเปิดมาให้รัดฟอร์ดเจอรายการทุกคน ว่าไงผมแคมเบลแคมเบลผม ไปครับผม รัดฟอร์ดว่าไงครับผม อันนี้อาจจะพากแบบมั่วๆทุกคนนะแม่งไม่เซียน โอ้ยลั่นอันนี้ดอกนี้ลั่น รู้ว่าจะ fake shot ดอกนี้ลั่น โยนครับผมโยนครับ โอ้ยวีล่าล้มไปโอ้โหล้มไปทั้งคู่ครับผม แคมเบลแคมเบลว่าไง ส่งคืนก่อนใจเย็นใจเย็นคุณเชนใจเย็นก่อนนะ calm down ก่อน พยายามตั้งเกมก่อนทุกคน แบบบางทีเรายิ่งเร่งทุกคนผมก็เป็นนะบางทีแม่งเราแบบเรายิ่งเร่งเกมยิ่งแบบเสียเว้ยทุกคนบางบางทีต้องแบบเซตเกมสักแป๊บนึงนะ ลุงลุมรัดฟอร์ดอันนี้หน้าคู่เหมือนกันนะทั้งลุงทั้งลุงลุมและรัดฟอร์ดฮะ ปีเตอร์เช็คครับผมอย่างครับผมโฟฟาน่า ขาฟูผมว่าไง และภาคใต้คนภาคใต้ไหมภาคใต้ไหม ลุงลุมกับผมเวลาติดเวลาแคมเบล กิ๊กกับผมหมาพื้อกิ๊กกับพื้อส่งไปเบาๆครับผม ติดกับผมติดไปไปส่วนคุณเชนส่วน ซ้ายกับลุงลุมไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนแน่ไม่ร้อนแน่ยิงอีกอย่างเรียบร้อยโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งกับผมเอาแล้วเอาแล้วก้นเอาแล้ว ขับอะคาเดมี่บอกอย่าให้ถึงมือผมบ้างนะเออมาแล้วครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ คุณเชนเสื้อแดงนะอยู่ขวามือในรูปขวามือนะ แล้วก็ทั้งสอง เสื้อขาวนะ จาก sniper นะเฮ้ยลุงลุมมาว่ะหนึ่งประตูต่อหนึ่งทุกคน สวยเชนสวยใช่ไหม สวัสดีครับจากสปปลาวเทปเดย์ก็อะไรนะเทปเดย์สไนเปอร์ก็มาชมอยู่ข้างสนาม ใช่ครับผม ขับสไนเปอร์มาเต็มทุกคนขอบคุณคุณ
สวัสดีครับ เอฟ ซี จากสปป.
ขอบคุณสิบห้าดวงนะ
ลาว
สบายดีบ่ขอบใจหลายแบ็คแฮมแบ็คแฮมผม ส่งไปขาฟูขาฟูหวาเพื่อผมซ่องซ่องเปิดมาครับผมลัดฟอดโคกไอ้ยะ โอ้โห สวยเกินนิดเดียวคนขนาดแบบผมว่าน่าจะไม่เข้าเลยแม่งแบบจังหวะโหมงไม่ดีด้วยเหลี่ยมจะโหมงไม่ดีด้วยนะ เขาเฉยลัดฟอร์ด โอ้โหเช็ดคานพยานเช็ดเข้ไหมทุกคน โอ้โหสวยเกินเอาวะสองหนึ่ง คูณสองหรือว่า triple นะฮะจากสไนเปอร์นำมาอีกแล้วสองประตูต่อหนึ่งนะทุกคน เอาเรื่องทุกคนเอาเรื่อง เอาเรื่องครับผม ใช่ครับโอกาสมีเยอะทุกคนเวลายังอีกเยอะอันนี้คือเล่นสิบนาทีต่อเวลาจุดโทษนะสิบนาทีเลยนะ ลัดฟอร์ด ขวา โยนครับสวยทุกคนเรียบร้อยสองประตูต่อสองครับผมโอ้ยทันควันคุณเชิญบอกก็มาเลยครับไม่เคยกลัวโอ้ลัดฟอร์ดเอาวะ สุดยอดสองประตูต่อสองทุกคนนะสองประตูต่อสองอันนี้ที่หนึ่งได้ห้าร้อยบาทนะที่หนึ่งห้าร้อยที่สองสามร้อยแล้วก็ที่สามสองร้อยนะ โอ้ยเอาว่ะคุณเชนบอกผมก็ไม่ยอมละครับเอากันแล้วครับผมภาคใต้ครับผมคนจังหวัดลายคนสุราษฎร์ครับผมเดือดจัดทุกคนเดือดนะ อืม ลัดฟอร์ดสวยทุกคนฮะคุณเชนก็ไม่ยอมเดือดเขาเดือดทุกคนสองประตูต่อสองนะฮะ เอาวะวันนี้หนึ่งพันสามร้อยคนนะครับผมใครเพิ่งมานี่เป็นรายการนัดชิงของ support นะครับผมไม่ได้แข่งนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ผมนะ ลัดฟอร์ดอย่างผมเอียพาด แทงแทงคุณเชนแทงเอียชาไปนิดนึงเกือบคนติดเวลาเวลาเวลา ลุงลุง แทงสวยทุกคนเอาแล้วเอาลัดฟอร์ดเรียบร้อยโอ้ย โอลิเวอร์คานทุกคนคานช่วยไว้ โอลิเวอร์คานนะโยนไหมลัดฟอร์ด แรงไปทุกคนออกหลังไหมครับผมลูกนี้ ออกหลังไหมครับผม อันนี้ใครทายสกอร์ถูกที่ผมให้ผมเปิดได้ทายตั้งแต่เมื่อวานเลยนะทุกคนตอนนี้คือปิดทายไปแล้วหน้าเพจนะ แจกสามสิบ wallet สิบรางวัลนะครับผมใครทายสกอร์ถูกนะ วีเอล่าผมเกมอันนั้นเกมสูสีมากทุกคนนั่นเกมแบบโคตรสูสีอ่ะ ชิงจังหวะกันนิดเดียวเลยนะเล่นหน้าคู่ทั้งคู่นะ ลัดฟอร์ด ลงลุมครับผมกิ๊กเลยอันกิ๊ก ลัดฟอร์ดวิ่งแทงอย่างครับผมวันทูกลางลงหวดหวดโอ้ยติดปีเตอร์เช็คเอ้ยติดโอลิเวอร์คานทุกคนวีเอล่าวีเอล่าคือ เบคแฮมครับผม วีเอล่าอย่างเขาติดวีเอล่าวีวีเอล่าที่เข้าจริงทุกคนมีทุกคน ใช่ทุกคนทุกคนเวลานี่คือแบบ ตำแหน่งกลางหลับนี่คือ ไม่ต้องคิดมาทุกคน โอ้ double touch โอ้ยเกิน โอ้ลุงลุงแม่งคมชิบหายทุกคนโอ้ลุงลุงสุดเกิน ลุงนี่ต้องยอม double touch ก่อนด้วยนะแล้วก็หวดซ้ายไปทุกคน ดูทุกคนดูลุงลุมนะครับแม่งยิงเท้าซ้ายนะ เอออันนี้เท้าขวาดิดูผิดนึกว่าเท้าซ้ายโอ้โหโคตรแรง สามประตูต่อสองทุกคนครับผม จานจานผมทายผลบอลถูกแล้วคู่เชลซีจบเท่าไหร่น้องน้องฟุกจบเท่าจบเท่าไหร่เอ่ยโอ้โห คูณสองสไนเปอร์กลับมานำนะทุกคนสามประตูต่อสองนะฮะ สามประตูต่อสองนะครับผม ลุงลุม ลุงลุมครับผมติดวิเอล่าคนวิเอล่าแบ็คแฮมครับผม วันทูรัดฟอร์ดวิ่งหรือเปล่า โอเคติดแคมเบลโอ้ยไปได้ไงครับพี่แหวกกลางรัดฟอร์ดรัดฟอร์ดอ๋อ คุณสองกลับมานำสี่ประตูต่อสองคนนะโอ้เอาแล้วก็จบครึ่งแรกจะจบครึ่งแรกนะ คุณสองนำสี่ประตูต่อสองนะฮะอยากไม่จบคุณเชนบอกเกมมันสิบนาทีที่คนเกมมันนานนะ ครึ่งหลังแบบโอกาสจะมายิงกลับมายิงสามลูกรวดก็ได้คนนะ สิบนะ คือเกมสิบนาทีมันนานทุกคนนะ รัดฟอร์ดรัดฟอร์ด ตายไปทุกคนสวยทุกคน สี่ประตูต่อสองนะฮะรัดฟอร์ด อันนี้ กำลังจะจบครึ่งแรกนะฮะ กำลังจะจบครึ่งแรกพี่เล่นหน้าครูดูหน่อยครับ โอเคทุกคนจบครึ่งแรกไปนะฮะจบครึ่งแรกไปแล้วนะฮะ ดูโอกาสยิงกันหน่อยทุกคนดูโอกาสยิงนะฮะครึ่งแรกนะด้านซ้ายมือเป็น triple นะวะจาก sniper นะฮะ โอกาสยิงครองบอลไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะยิงไปแปดครั้งเข้ากรอบเจ็ดนะได้มาสี่ลูกนะ ส่วนคุณเชนขวามือครองบอลสี่สิบโอกาสยิงห้าครั้งนะ เข้ากรอบสี่ได้มาสองลูกครับผมถือว่าสูสีคนจังหวะจังหวะเกมสูสีนะ เปอร์เซ็นต์จ่ายบอลอาจจะแปดสิบหกต่อแปดสิบสี่นะไม่ห่างกันมากคนเกมสูสีนะ อันนี้เป็นแผนนะฮะ เออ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 อันนี้ถามหน่อยถามหน่อย อันนี้สองสองทำไมกิ๊กอ่ะไม่เปลี่ยนเป็นแบ็คไปเป็นแบบปีกซ้ายอ่ะทำไมไปใช้กิ๊กเป็น ซี เอ็ม เอฟ อันนี้ขอเหตุผลหน่อย ทำไมไปใช้ใช้กิ๊กเป็นยืนยืนเป็น ซี เอ็ม เอฟ เสมอสี่สี่ใช่ไหมเห็นจานบอกด้วยอันนั้นผมไปทายเล่นๆทุกคนอันนั้นผมไปทายมั่วๆเหมือนกันนะวันนี้หนึ่งพันหกเอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยคนทุกคนใครมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อันนี้ใครเพิ่งมาเป็นนักชิงของรายการ SUPporter นะฮะ SUPporter นะรายการ support นะคนนี้นะ ของของรายการ SUPporter นะ สไนเปอร์เจอกับ Academy นะเป็นนัดชิงนะ หลายคน ลุยกันต่อครึ่งหลังครับผมเกมกำลังเดือดทุกคนแล้วเกมกำลังเดือดนะฮะ เกมกำลังเดือดนะ โอ้โหโยนมาครับผมรัดฟอร์ดโอ้โหไม่ทันภาคเผลอแป๊บเดียว ผมไม่อยากให้เติมสูง
ผมไม่อยากให้เติมสูงครับรอให้แบ็คเติมเอาเน้นรับครับห้าร้อยห้าสิบห้า
รอให้แบ็ค แล้วทำไมไม่ไม่ไปเอาตัวพวก พวก ซี เอ็ม เอฟ ธรรมชาติอะ พวกแบบกองกลาง box to box เงี้ยโอ้โห ห้าสอง โอ้โหแม่งสองมาว่ะห้าประตูต่อสองคนนะ หนึ่งสองนำไปห้าประตูต่อสองคนนะยังไม่จบนะอีกสามลูกไม่เป็นไรยังทันคุณเชนยังทันนะ ลุงลุมแม่งทั้งลุงลุมทั้งรัดฟอร์ดวันนี้โขกไปคนละกี่ลูกวะ คาร์ลอสอันนี้เยอะอันนี้สูตรนี้ทุกคนสูตรสูตรนี้นะ เราต้องเอาตัวไปดักตรงนั้นนะหน้าประมาณเสาสองนั่นนะ ถ้าเล่นสั้นแล้วก็โยนมาแล้ว จบเชลซี เชลซีชนะสองหนึ่งครับโอเคทุกคนน่าจะมีคนถูกเยอะนะเชลซีสองหนึ่งอ่ะ น่าจะแบบถูกมันน่าจะโดนไปอีกประมาณสิบกว่าคนอีกมั้งคืนนี้ผมพี่ดูทรงแล้วน่าจะโดนหนัก <laughs> ทายผลของ support นะ ลุงลุงครับผมลุงลุงว่าไงผม อันนี้น้องสองนำไปนำไปห้าประตูต่อสองนะ แลนกิ๊กครับผมแลนกิ๊ก แลนกิ๊กมาครับผม ไปแค่ว่าไงตูที่หกหรือเปล่าโอ้โหติดโอลิเวอร์คาร์ทุกคน นิดนึงทุกคนนิดนึง คุณเชนส่วนมาครับลุงลุง ลัดฟอสลัดฟอสแลกก่อนอย่าติดไรการ์ด ของลุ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 งลัดฟอสอย่าติด ของของของทั้งสองมีทั้งไรการ์ดทั้งวีเอล่าเป็นกลางรับสองตัวตรงกลางนะ ติดฝานไม่ขึ้นมาเออผมฝานขอมาคาร์ลอสผมคาร์ลอส เบคแฮมเบคแฮมว่าไงเบคแฮม ลัดฟอร์ดจับมาผมลุงลุงสวยก่อนวันทูยวนครับซ้ายขวา ติดโอ้โหกลางอย่างแน่นเรียบร้อยโอ้โห ปีเตอร์เช็คมันเซฟได้ไงวะเนี่ยทุกคน โอ้โหแต่ว่าปีเตอร์เช็คแม่งเซฟจริงนะ โอ้ย เบรกแฮมผมโยนมาติด ติดนะผม วานบิซาก้าคนโอ้โหครั้งนิดนึงครั้งนิดนึงโอ้ยเสียจังหวะเลยจังหวะนี้ เบคแฮมผมเบคแฮม ลัดฟอร์ดว่าไงผมลัดฟอร์ดหลุดอีกแล้วทุกคนลัดฟอร์ดว่าไงโอ้โหโดนดึงทุกคนโดนดึงโดนดึงเสื้อทุกคนนะไม่ทันดอกนี้ไม่ทันนะ โอเคครับผม จังหวะนี้คุณคุณเชนเร่งไปนิดนึงนะเหมือนเหมือนเกมเร่งไปนิดนึง วันนี้ไม่มีเงินเปย์จานเลยครับไม่เป็นไรครับผมจานมาเที่ยวการดิดไหมครับ สองอย่าโหดมากเลยโดนดึงตัว <laughs> เฮ้ยเพิ่งไปอยู่ไม่กี่เดือนเองสองจะโดนดึงตัวอีกแล้ว <laughs> วิเอล่าวิเอล่า รับสัน ติดวิเอล่าผม คาร์ลอส แบ็คแฮมแบ็คแฮม ลงลุมครับผมไลการ์ดลำหน้าโอเคลำหน้าไปฮิตเดียวทุกคนลำหน้าไปฮิตเดียว จบผมทายไว้สี่สอง ยังไม่จบทุกคนนะยังไม่จบรายการอะไรเป็นรายการของ supporter นะของเดือนของเดือนที่ผ่านมานะ โอ้เลี้ยวคานโยนมาครับผม วีเอลา คาร์ลไอ้ ลัดฟอสเอาเรียบร้อยช็อตนี้เรียบร้อยคนไม่รอดไม่รอดครับผมห้าประตูต่อสามคนเอาว่ะ ลุงลุงก็ไม่ยอมคุณเชนบอกผมยังไม่ยอมครับจ่ายังครับผมคุณเชนบอก ยังทันนะเวลาเยอะทุกคนเกมอย่างอย่างที่บอกนะเกมมันสิบนาทีอ่ะ โดนน้ำสามลูกนี่คือยังมีโอกาสเวลาอีกเยอะแยะเลยนะ เอาว่ะ คมนะคนดูลุงลุงคมนะ ยิงทีทีแบบโอ้โหซัดหายซัดหายครับเนาะคมอ่ะผมว่าลุงลุงนะแต่ว่าผมไม่ค่อยโดน ตัวตัวผมนะยังไม่ค่อยโดนนะ สูงกินเต็มนะครับผมตอนนี้ห้าประตูต่อสามนะ ไรการ์ดหมาเพื่อบ่มไรการ์ดแบ็คแฮม คุณสองเอาตอเลสลงมานะเปลี่ยนตอเลสลงมา คาฟูโยนมาว่าติด เอาหน่อยเชนใช่คุณเชนเอาหน่อยคุณเชน ยังทันนะอีก
เอาหน่อยจารย์เชน
ตั้งยี่สิบนาทีหน่อยสายมาแล้วคนสวยแบ็คแฮมแบ็คแฮมมาพื้แบ็คแฮมลงไปครับ ลัดฟอส โยนครับสวย fake shot fake shot ยิงเอ้ย นิดเดียว โอพาน่า ไหลกาดครับผมไหลกาดขึ้นมาสองผมขึ้นมาสองขวาขึ้นมาสองแบ็คแฮมผมแบ็คแฮม ลัดฟอร์ดโอ้ยโอ้ยสวยเกือบไปทุกคนนิดนึงอย่างเงี้ยจังหวะแบบบางทีส่งมายกเลิกไม่ได้ไงบางทีเรากดพลาดแบบผมส่งนะมายกเลิกไม่ได้นะ คิดถึงจัน ขอบคุณน้องอ๋อน้อง
คิดถึงจารย์จัง
น้องปั้นน้องปั้นขอบคุณสิบดวงเลยนะแชมป์ซีซั่นแรกนะเออแชมป์ซีซั่นแรกนะต้องกลับมาแล้วแหละ ตอนนี้รายการดุนะ ตอนนี้กิจกรรมเต็มเลยของ support ต้องต้องจัดแล้วแหละ กิจกรรมเต็มเลยนะแบบ ทายผลบอลนี่แทบทุกวันช่วงนี้ ตอนบอลยูโรแม่งทายทุกวันเลยนะ คนที่เป็น support อะทายทุกวันเลยนะถูกยี่สิบ wallet ไม่อั้นนะ โอ้ยดู เจ็ดสิบเจ็ดนาทีทุกคนตอนนี้ห้าประตูต่อสามนะคุณสองนำอยู่นะสอง sniper นะฮะ นำอยู่ห้าประตูต่อสามนะนำคุณเชนจาก academy อยู่นะฮะ ต่อเลยครับผมต่อเลย ลัดฟอร์ด ลัดฟอร์ดว่าไงว่าไงครับผมลูกที่หกหรือเปล่าติดโอลิเวอร์คาร์ทุกคน นิดนึง กระตุกจิตกระชากใจ <laughs> ผู้ติดตามครบหนึ่งปี วันนี้ไม่เด้งฝากเอ้ยใครไม่เด้งอ่ะพิมพ์ notify ไว้ด้วยนะ notify ไว้ก่อนนะ notify ก่อนนะ เดี๋ยวแค่ว่าไงครับผม โยนไปเล่น โยนมาเสาสองหรือเปล่ามุมเดิมหรือเปล่าลัดฟอร์ดติดโอลิเวอร์คานคนนะลึกไปหน่อยลึกไปนิดนึง แต่แทงครับผม ลุงลุงมินิเก้ คุณลิบลุดคุณลิบครับผม ลัดฟอร์ด อ้าวเรียบร้อยกันตรงนี้นี่ นิดเดียวทุกคน เบรกแฮมผมไม่แฮมว่าไงครับผมกิ๊ก ไปครับผม มันถูติดฟานไม่ขึ้นมาเลยครับผมฟานตอนนี้ห้าแปดสิบห้าคนนะแปดสิบห้านะ คุณสองยังนำอยู่นะห้าประตูต่อสามนะ ลึกไปนิดนึงคนลึกไปนิดนึงครับผม แปดสิบเจ็ดแล้วทุกคนคุณสองเอ้ยคุณเชนมาสักลูกก่อนคุณเชน คุณเชนมาก่อนสักลูกก่อน ต่อเลยครับผมต่อเลย ยิง ลูกที่หกโอ้โหติดโอลิเวอร์คาร์ทุกคนโอ้เก้าสิบคนเก้าสิบแล้วทดสามนาทีนะ คุณเชนสักลูกก่อนคุณเชน พี่ต่อผมพี่ต่อเฮ้ยหลงลุงพูดผิด อย่างผมขวามาขวาเติมขวาเติมสวยปฏิอุดเปิดมองไม่เปิดโอ้สวยคนห้าประตูต่อสี่นะคุณเชนไล่มา จะทันหรือเปล่าทุกคนเหลืออีกนาทีนึงทุกคนเหลืออีกสองนาทีดิ เหลืออีกสองนาทีนะรุ่นคุณลิดไล่มาห้าประตูต่อสี่นะครับผม ไล่มาห้าประตูต่อสี่นะครับผมเอาแล้วเอาแล้ว จาเรมจะทำเสื้ออีกไหมครับ ไม่แน่นะไม่แน่ครับผมไม่แน่ ถ้าเกิดน่าจะทำน่าจะทำมั้ง อืม จานแรชฟอร์ดร้อยสองผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือครับเพราะผมว่าเล่นง่ายนะแรชฟอร์ด สองครับผมเปลี่ยนเอาจะเอาเปลี่ยนใครเปลี่ยนหลังหรือเปลี่ยนกลางยังไงซ้ายขวา <laughs> โยกไปซ้ายแทน เฮ้ยเอายังเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ เหลืออีกนาทีนึงทุกคน อีกนาทีนึงนะทุกคน จะทันหรือเปล่าห้าประตูต่อสี่นะฮะ นาทีนึงทุกคนนาทีนึงครับผม ครบสามนาทีตอนนี้ครบสามนาทีนะฮะ ครบสามไปแล้วโอเคแล้วมันจบไปแล้วนะครับผม ห้าประตูต่อสี่นะครับผมจบไปแล้วนะรายการ support นะจบไปแล้วนะห้าประตูต่อสี่นะฮะ